หงส์แดงลิเวอร์พูลไม่คิดจะเสริมมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะเสียจอร์จินิโอ ไวนัลดุม ห้องเครื่องดัชแมนออกไป แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า มันมีรายชื่อ4นักเตะที่พวกเขาได้หมายตาจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในปีหน้า เพื่อทดแทนในตำแหน่งดังกล่าววันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูรายละเอียดในประเด็นดังกล่าวกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลก็เป็นคนออกมาให้ข่าวเองเลยว่าเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลยอมรับกับเขาเองเลยว่ามีมิดฟิลด์เพียงพอแล้วในเวลานี้ คำยืนยันจากปากดังกล่าวของทางคล็อปก็เป็นการยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสริมใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของทีมก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์หน้า เมื่อทางเจมส์มิลเนอร์ที่ในตอนนี้ก็อายุ 35 ปีเข้าให้แล้ว และเขาก็จะอายุครบ 36 ปี และหมดสัญญากับทีมพอดีเมื่อถึงซัมเมอร์ต่อไป นั่นจะทำให้ความต้องการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นมีมากยิ่งขึ้น และล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้นำเสนอ 4 นักเตะเป้าหมายที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดของพวกเขาในอีก 12 เดือนข้างหน้า ซึ่งทำให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัว 1. ทอดด์ แคนเวลล์จากทางนอริชซิตี้ ดาวเตะวัย 23 ปี เป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของทางนอริชเอง และเจ้าตัวก็ได้รับการจับตามองอย่างมาก จากบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายทีมที่ต่างก็อยากได้ตัวเขาไปเสริมความแข็งแกร่ง ลิเวอร์พูลเองก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะรายนี้ในอดีตที่ผ่านมา แต่การจะพรากตัวเขามาจากนอริชในช่วงซัมเมอร์นี้จะต้องใช้เงินก้อนโต จึงอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะ อย่างไรก็ตามจากการที่นักเตะเหลือสัญญาในถิ่นคาร์โรโรดอีกเพียง 12 เดือนเท่านั้น การรอเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า จึงอาจจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากกว่า ทว่ามันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางนอริชเองก็มีเงื่อนไขให้สามารถขยายสัญญาของเขาได้อีก 1 ปี แต่สำหรับประเด็นนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันจากทั้งสโมสรและตัวนักเตะออกมา ทั้งนี้สโมสรที่ตกเป็นข่าวกับเขามากที่สุดในเวลานี้ก็คือทางแอสตันวิลล่าขณะเดียวกันทางลีดส์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้ก็ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยทำให้ลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันในการแย่งชิงตัวนักเตะที่ดุเดือด บรรดาเดอะค็อปหลายคนต่างก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของทางแคนเวลในเกมนัดเปิดสนามที่นอริชเจอกับลิเวอร์พูลส่วนเยอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่เคยปกปิดความชื่นชมที่มีในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน 2. ลีออน โกเร็ทซ์ก้าจากทางบาเยิร์นมิวนิก นี่คือนักเตะชื่อดังในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าของเขาอีกคนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้าและทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็มีความพยายามที่จะเจรจาเพื่อหวังต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ หากย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี 2018 ทีมดังจากแคว้นบาวาเรียเองก็เซ็นสัญญาคว้าตัวโกเลสกามาจากทีมคู่แข่งร่วมศึกบุนเดสลีกาอย่างทางชาลเก้ 04 แบบไร้ค่าตัวในตอนที่นักเตะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าของเขาด้วยเช่นเดียวกัน อันที่จริงแล้วในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลเองก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับนักเตะรายนี้ด้วยแต่ท้ายที่สุดก็เป็นบาเยิร์นที่เอาชนะในศึกแย่งชิงลายเซ็นของเขาเมื่อ 3 ปีที่แล้วคว้าชิ้นปลามันไปครองได้ ทั้งนี้แม้ว่าสัญญาของเขากับทีมใกล้จะหมดลงแต่ตามการรายงานข่าวก็ได้ระบุว่าบาเยิร์นอาจจะเลือกวัดดวงที่จะไม่ขายเขาก่อนตลาดซื้อขายนักเตะที่จะปิดตัวลงในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ในตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเร่กุนนาโซชาที่เสริมทัพได้อย่างน่ากลัวทีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้ก็หันมาให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้และเขาก็หวังจะคว้าตัวนักเตะให้ได้ก่อนตลาดวาย อย่างไรก็ตามจากการที่เวลางวดเข้ามาทุกขณะมันจึงมีโอกาสที่ทางบาเยิร์นอาจจะเสียเข้าไปแบบไร้ค่าตัวในปีหน้าและนั่นก็เป็นโอกาสอันดีของลิเวอร์พูลที่จะพรากตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้ 3. เปดรี้จากทางบาร์เซโลนา สำหรับข่าวความสนใจในตัวเปดรี้ของทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่อย่างใดเพราะพวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับนักเตะรายนี้มาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้อยู่แล้ว ทั้งนี้แม้เจ้าตัวจะอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นแต่เปดรี้ก็ได้กลายมาเป็นกำลังสำคัญของบาร์เซโลนาและเป็นผู้เล่นที่ได้ลงสนามมากที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมารวมทั้งสิ้นถึง 73 เกมทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ นอกจากการกรำศึกหนักกับทีมดังจากแคว้นคาตาลันแล้วเขายังไปรับใช้ทีมชาติสเปนทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2020 และไปลงเล่นในศึกโอลิมปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย อย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่กำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับบาร์เซโลนาแล้วหลังสัญญาปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าแม้กระนั้นมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางบาร์เซโลนาเองก็มีเงื่อนไขให้สามารถขยายสัญญาของเขาได้อีก 2 ปีและนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะตั้งใจรั้งตัวนักเตะรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไป ทว่าจากสถานการณ์ด้านการเงินที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็ทำให้บาร์เซโลนาต้องเสียเลโอเนลเมซี่ที่ย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงหลังแบกค่าเหนื่อยของนักเตะไม่ไหวเพราะติดกฎของทางลาลีกาดังนั้นหลังจากที่พวกเขาต้องเสียแกนหลักคนสำคัญที่สุดไป หากมาเสียดาวรุ่งมากพรสวรรค์ที่ถูกมองว่าจะเป็นอนาคตของทีมอย่างเปดรี้ไปอีก ก็คงยิ่งเพิ่มความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก 4. เอดูอาร์โด้ คามาวินกา จากแลนส์ นี่เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดของทวีปยุโรปสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เลยก็ว่าได้ กับดาวเตะเจ้าของฉายานิวพราติวิเอรา อย่างไรก็ตามอนาคตของคามาวินกาเองก็ยังคงคลุมเครือและไร้ความชัดเจน หลังสัญญาของเขากับแลนส์กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้ว นั่นทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีสแซงต์แชร์แมง เรอัลมาดริด และลิเวอร์พูล ทว่าสถานการณ์ก็เด่นชัดมากขึ้นว่าการแข่งขันแย่งตัวเขาจะเข้มข้นมากขึ้นเมื่อถึงปีหน้าตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัดและสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว ล่าสุดบรูโน่ เจเนซิโอผู้จัดการทีมของแลนส์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะวัย 28 ปี ผมคิดว่ามันมีหลายสิ่งที่ตัวคามาวินก้ากำลังคิดอยู่ นั่นทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกถึงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่เขายังไม่ได้สูญเสียมันไปนะ เจเนซิโอกล่าว ในตอนนี้คำอธิบายเดียวที่ผมบอกได้ก็คือ เราต้องหาทางออกให้กับสถานการณ์ส่วนตัวของเขาเสียก่อน ตราบใดที่เขายังชะลอการตัดสินใจออกไป มันก็ยังจะคลุมเครืออยู่แบบนี้ แม้กระนั้นคุณก็ต้องทำความเข้าใจกับเด็กหนุ่มวัยเพียง 18 ปี ที่กลายมาเป็นนักเตะทีมชาติ และเขาก็ไม่รู้ว่าควรจะย้ายหรืออยู่กับสโมสรต่อไปดี มันยากที่จะตัดสินใจ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ